สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้ขาจรไม่ได้พาทุกคนมากิน แต่จะพาทุกคนมาสัมผัสประสบการณ์ความสนุกสนาน จากกิจกรรมสร้างความสุขดนตรีในสวน จะสนุกยังไงตามมาดูกันเลยดีกว่า จะเรียกว่าพิเศษจริงๆใน อี พี นี้ เราจะพามาสถานที่ที่จะว่าน่ากลัวก็สุดๆสยองไปเลย จะว่ารื่นรมก็ถูกต้องเลยแหละ ที่นี่คืออดีตป่าช้าวัดดอน หรือสวนสุขภาพแต้จิ๋วในปัจจุบัน เห็นข้างนอกเป็นฮวงซุย ข้างในเป็นที่ออกกำลังกายและเล่นกีฬา ได้วิวเมืองในเขตสาทรสวยงามจริงๆนะครับ แหม่ แต่มองมาอีกข้างก็แอบสยิวเหมือนกันแฮะ ถึงจะมีฮวงซุยเรียงรายเป็นหมื่น เดินนับคงไม่ไหว แต่อาจารย์ชัชชาติผู้ว่ากรุงเทพคนใหม่ก็มองเห็นศักยภาพที่จะใช้พื้นที่แห่งนี้สร้างความสุขให้คนกรุงเทพโดยเฉพาะคนสาทรมานั่งฟังดนตรีบรรยากาศสบายๆไปพร้อมกับอีกหลายหมื่นคนที่เคยมีชีวิต และนี่ยังช่วยเพิ่มพื้นที่แสดงออกของศิลปิน เป็นการผ่อนคลายจังหวะชีวิตในเมืองของเราแบบไม่ต้องเสียเงินสักบาท
ครับสวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ ผมชื่อสมพลโตวิพัฒน์เป็นรองประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์ของชมรมนักวิ่งแต้จิ๋วนะครับผมขออนุญาตกล่าวถึงประวัติของสถานที่แห่งนี้สักเล็กน้อยนะครับ สถานที่แห่งนี้เนี่ย ท่านท่านมองไปตามที่ผมชี้นะครับ จะมีอนุสาวรีย์อยู่สักอันหนึ่งนะครับ ท่านคืออนุสาวรีย์ของคุณสุจินต์สุจินัยนะครับ ท่านเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ท่านเป็นผู้มอบให้กับสมาคมแต้จิ๋วเป็นผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็มีเนื้อที่ประมาณ แปดสิบ ไร่
นานมาแล้วไหมครับ
เอ่อก็ตั้งแต่สมัยรัชเกล้ารัชกาลที่เจ็ดนะครับ ที่ดินผืนนี้ได้รับพระราชทานจากพระองค์ท่าน และก็คุณ หลวงศิษย์สุโรปกรณ์นะครับท่านเป็นต้นตระกูลสุจินัยเป็นผู้มอบสถานที่แห่งนี้ให้พวกเรานะครับในอดีตเนี่ยคนจีนภายใต้พระบรมโพธิสมภารยังไม่มีสุสานของตัวเองนะครับแล้วก็คุณสุจินท่านก็เป็นคุณไม่ใช่คุณสุจินครับประธานโทษคุณสุจินเป็นลูกท่านคุณหลวงศิษย์สุรปกรณ์เป็นผู้มอบให้กับ คน จีนนะครับที่ จากไปในแผ่นดินไทยแล้วก็จะเป็นสร้างเป็นสุสานแห่งนี้นะครับแล้วก็ปัจจุบันสุสานแห่งนี้ก็ไม่ได้รับร่างเข้ามาประมาณไม่น้อยกว่าสี่สิบปีนะครับแล้วก็ทางชมรมนักวิ่งแต้จิ๋วเนี่ยได้มาใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ออกกำลังกายจึงได้พัฒนาปรับปรุงเป็นลู่วิ่งนะครับแล้วก็ อนาคตเราคงจะมีโอกาสได้จัดงานแบบนี้โดยการสนับสนุนจาก ท่านรองและท่านผู้ว่านะครับทางกทมนะครับในโอกาสนี้ผมก็ขออนุญาต นะครับต้อนรับทุกท่านมาที่นี่นะครับ
งานนี้มีศิลปินมาสองวง ฝีมือเด็ดๆทั้งนั้น จะเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลยดีกว่า
เมื่อเขา เขาได้รางวัลผมก็อยากจะชวนมาอวดให้พี่น้อง ที่สาทรที่กรุงเทพได้เห็นว่าคนเหล่านี้ รักษาประวัติศาสตร์ของสังคมเอาไว้เชิญคุณธวัฒน์เมืองเถิน พูดสักคำ
ครับขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวกรุงเทพทุกท่านนะครับวันนี้เดินทางมาตั้งแต่ ตีห้ากว่านะครับกับทีมงานแสนละเมานะครับ แสนแสนก็คือหมื่นแสนที่หมายถึงเยอะแยะนะครับพระเมาก็คือความปลื้มปิติยินดีนะครับรวมกันเป็นแสนละเมานะครับคือความปลื้มปิติที่มากล้นนะครับผม ยังเป็นปืนหรือเป็นมีด อ๋อไม่ใช่เขาล้วงกระเป๋า ล้วงกระเป๋าล้วงกระเป๋าทำไม หรือว่าจะเป็นแบงค์เป็นใบเอามาให้เราโอ้ไม่ใช่ หนอ แม่นางจะตั้งใจทำงานก็เหมือนเสื้อที่ใส่
ถามเปิ้นชื่อว่าหยังชื่อพี่อะไรคะ
นะชื่ออะไรครับ
แต่ไฮไลท์ของงานไม่ใช่เซเลบที่ไหน ก็ท่านผู้ว่าของเรานี่แหละ แม่แค่ท่านเดินผ่านเสียงตบมือต้อนรับก็มาพร้อมกับการยกมือถือถ่ายรูป โดนรุมขนาดนี้ไม่แข็งแกร่งจริง รับไม่ไหวแน่ๆ ยอมใจท่านผู้ว่าจริงๆ สละเวลาให้คนมาต่อแถวถ่ายรูปชนมือ และนี่คือสิ่งที่เห็นว่าอาจารย์ชัชชาติทำได้แน่ๆ นั่นก็คือการสร้างความเชื่อมั่นให้คนกรุงเทพ งานนี้สนุกจริง มันมีสีสันให้ชีวิตเติมพลังใจให้วันทำงานต่อไป ขอจนมือวัดพลังหน่อยนะครับท่าน โอ้ยเริ่มปวดแขนแล้วครับ แข็งแกร่งจริงๆ ไว้มีโอกาสขาจรจะพาไปดูกิจกรรมอื่นๆอีกนะ อี พี นี้มีสอง part อย่าลืมชมกันล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วย ขอบคุณและสวัสดีนะครับ